ฮู้สึกบ่มีคนน้อยใจ ใส่ว่าซังคือเลิกกันเขาเป็นกับเรากับเขาตอนใด จบ ตอนใด พอได้ออกน้องได้บ่ ปานนั้นว่าบ่ขอพบขอพอ ปานนั้นว่าบ่ไปวุ่นวาย ใส่เงินไปพ้นภูเขาให้ได้ กับกันน้ำ เออนอนนอนทานเพลงใจแฟนใหม่ก็ห่วงเล่นอยู่ ก็หลอกน้องสาบ่เลยบ่สาวก็อย่ามาเว้าแต่ ดอกเมื่อ เป็นเป็นจำนั้นอายหักได้บ่ เออ กันนางคือบ่เว้าคือบ่ไปนั่นต่อ เออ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 เอานำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าตั้งเขากลับไปเว้ากับเขาตอนใด ท่านบ่ได้คิดหยังเลยต้องกลับไปเว้ากันไหม อันที่น้องเคยสิเฮ็ดจังใดหรือว่าอายครับยายที่น้องเฮ็ดจังซี่ ขออนุญาตร้องตามเด้อครับ ได้ยินได้ยินพ่อพ่อเพิ่นว่าว่าถ้าเราร้องตามแล้วมันสิกลบลิขสิทธิ์แอดเลยสิมาลองร้องตามว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหม แอดลงวิดีโอได้กะติดแต่ลิขสิทธิ์ ลองดูว่าวิดีโอนี้จะติดลิขสิทธิ์บ่ บ่เลิกบ่เศร้าไม่หลอกน้องสาบ่เลิกบ่เศร้าก็อย่ามาเว้าเราต่อ หรือ <laughs> จังสันอ้ายฮับได้บ่ แล้วเลิกกันนะ คือบ่ว่า กันต่อ กันมาดูต่อบ่เอานำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าตั้งเขาแค่กลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิด ยังก็คือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นน้องอ้ายสิเฮ็ดจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ที่น้องเฮ็ดจั่งซี้ มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าซังเขาก็กลับไปเว้ากับเขาตอนไหน คันบ่ได้ผิดหยังก็คือต้องกลับไปเว้ากันใหม่ คันเป็นน้องอ้ายสิเฮ็ดจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ที่น้องเฮ็ดจั่งซี้ คันเป็นน้องอ้ายสิเฮ็ดจั่งใด หรือว่าอ้ายฮับได้ ที่น้องเฮ็ดจั่งซี้ โอเค <laughs> โอ๊ย
อีกหนึ่งผลงานเพลง
จะสิตาย
หลังจากจบผลงานเพลงนี้ก็จะได้เชิญทางคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพราะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
ได้ยินพ่อพ่อ แม่แม่เพิ่นว่าถ้าเราร้องกบกับนักร้องมันจะบ่ติดลิขสิทธิ์เพิ่นว่า
แล้วแต่อ้ายหลายๆใจค่ะ
แอดจะลองเบิ่งว่ามันสิติดลิขสิทธิ์บ่เพลงเนี้ย ปกติลงวิดีโอใดก็ติดแต่ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ตลอดเลยช่องแอดน่ะ ก็เลยสิมาลองตามว่ามันสิติดบ่หรือว่าบ่ติด <laughs> ถ้าเฮ็ดหยังผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ บ่ได้มีเจตนาแบบนั้น สิปิดเสียงก็ย้านพ่อๆแม่ๆทุกคนบ่ได้ยิน ถ้าสมมุติว่าแอดปิดเสียงก็บ่ได้ยินเดะนี่ ก็สิบ่เข้าถึงอารมณ์ ก็เลยสิเปิดเสียงแต่สิร้องตาม
ไหวบ่น้อจ้ะ
ร้องคือหยังนี่ก็ทนฟังเอาเด้อ อย่าดราม่ากันเด้อ ทนฟังเอาจักหน่อย <laughs> เพลงอย่างนี้ทุกคน เพลงอะไรเนี่ย ละอายเอ๋ย น้องนี่ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อ้ายอย่าหวานคารมลา เอ่ยงานนะงานเรา น้าน้องในนอนเลอนะ มา โย่โย่ <laughs> ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ มา มา ว้าวว้าวว้าว เดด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 หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถอยคำมาอ่อนใจเออเออ ย่านอายมาสู่ใจ โอ้ยร้องบ่ได้ร้องบ่ได้ หลายจานนะมา โอ้ยร้องบ่ได้ <laughs> มาตีแถลงโลก เรื่องรอประมาณรอใจ บ้านนอกมา ไอ้ ยันแต่อายหัวใจ มามามา เด้อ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  เออตัวน้องกระหลงคันหวานน้ำหวาน ตัวน้องกระหลงคำหวานน้ำหวานมาโยโยโย ว้าวว้าว ไปไปไป มา เออมาเอ่ยว่าหลายใจใจบ่นออาย นี่ วู้ว้าวว้าวว้าว มา มาม่วนนำกันเด้อจ้าม่วนจ้ะม่วนจ้ะม่วน หลายใจใจบ่น้อย น้ำจาง เด้อ มาน้ำ ไหนนอใจของอายแบบไหนนอใจของอายคือหลายทางเกี่ยวทางแหวมาตัวหรือว่าหักแท้แท้นอนเดิน โอ้ยร้องบ่ได้ มามาโย่ หลายใจ ลองเด้อ จบจบจบ bye bye เอาไว้คลิปหน้าเจอกันไหม <laughs>